เก็บพริกชี้ฟ้าแดงและเขียวผลผลิตปลูกครั้งแรกด้วยเมล็ดจากผลสด ตอนนี้พริกชี้ฟ้าสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่อยู่บ้านตอนช่วงสงกรานต์นะคะ พริกสุกแล้วค่ะ วันนี้โรสก็เดี๋ยวจะมาเก็บเลยนะคะ เพื่อนๆ เก็บทั้งพริกสีแดงแล้วก็พริกสีเขียวค่ะ ทั้งดิบทั้งสุกนะคะ เพื่อนๆ จะได้นำไปทำอาหารค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้พริกชี้ฟ้า นำไปทำอาหารกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกได้เอง ดีใจมากๆเลยค่ะ ในสวนโรสนะคะ ก็จะมีทั้งพริกชี้ฟ้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีพริกหวานค่ะ แต่ว่ายังไม่ออกผลผลิตนะคะ เพื่อนๆ เพิ่งจะปลูกต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆอีกค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นชี้ฟ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นเขาเล็กค่ะ ก็เลยออกลูกไม่ได้ยาวมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บไปด้วยเลยค่ะเพื่อน ต้นเขารู้สึกว่าต้นนี้จะเหี่ยวๆหน่อยค่ะ เขาจะได้สารอาหารไปบำรุงต้นนะคะ ให้ต้นโตขึ้นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกพริกชี้ฟ้าได้เองนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้น่าจะไม่ใช่พริกชี้ฟ้าค่ะ อาจจะเป็นพริกหนุ่มหรือพริกพันธุ์อะไรไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาจะมีรูปทรงสั้นๆค่ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ เดี๋ยวก็จะปล่อยให้เขาโตไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ส่วนพริกชี้ฟ้านะคะ ครั้งแรกค่ะเพื่อนๆที่โรสปลูกนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตค่ะ นี่ค่ะ ได้เท่านี้ถือว่าเยอะนะคะเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่หัดปลูกแบบโรสค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะนำไปทำอาหารนะคะเพื่อนๆ ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็ใช้ทำเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็เผ็ดนิดๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ โรสก็จะหมั่นรดน้ำนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศแห้งอากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆ ดินก็แห้งเร็วนะคะ ก็ต้องหมั่นรดน้ำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บำรุงปุ๋ยนะคะ ที่โรสทำใช้เองค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาบำรุงกัน เผื่อเขาจะเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตโรสได้นำไปทำอาหารได้บ่อยๆค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย